GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame วันนี้ผมมาโผล่ที่เซิร์ฟจีนอีกครั้งนะครับผมไม่ต้องเดาก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวที่ผมจะรีวิวตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับผมนั่นก็คือตัว Advance ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนใหม่เลยครับผมสดๆร้อนๆมือนี่อุ้ยอุ้ย ร้อนกันเลยทีเดียวนะครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นตัวอะไรเป็นตัวร่างสองของตัวไหนก่อนจะไปดูนะครับผมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยากเรามีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำบริการดีเติมง่ายแถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอนต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้นอยากเติมเกมแล้วสบายใจเหมือนซากุระงิต้องทำไงต้องทำไงล่ะทักไป TheHuntSHOP สิครับ โอเคครับมาดูกันได้เลยนะครับผมตัว Advance ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมคิโยตะร่างสองหรือร่าง Advance นั่นเองครับ ท่านเอ๋ยจะย้อมแมวกันไปถึงไหน อยากได้พวกเทคโนซังโนแล้วนะครับผมก่อนจะไปดูนะครับจุดกำเนิดของร่างนี้ของคิโยตะนะครับผมเรามาพูดถึงการได้ตัวละครของคิโยตะร่างสองกันนะครับผมคิโยตะร่างสองใช้ลูกแก้วในการแลกถึงสองลูกนั่นเองครับผม <laughs> ลูกแก้วที่มาจากการหมุนวนล้อนั่นเองนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอยังไม่พอยังอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมไปดูนะครับผมบัตรฝึก skill ของคิโยตะร่างสองนะครับผมใช้เพชรในการฝึกถึง สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเลยทีเดียวแล้วก็ใช้คูปองในการฝึกนะครับผมสามร้อยคูปองต่อหนึ่งบัตรฝึก skill ครับโอ้โห พอๆกับ สกุลเลงิร่างสองครับผมรู้เขาว่าร่างสองเลยทีเดียวครับผม อยากจะรู้แล้วว่ามันจะ เก่งแค่ไหนถึงใช้นะครับลูกแก้วสองลูกแรกแล้วก็ใช้เพชรในการฝึกตั้ง สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมโอเคก่อนที่เราจะไปดู skill ต่างๆของคิโยตะนะครับผมเราไปพูดถึงนะครับผมจุดกำเนิดของคิโยตะร่างสองกันได้เลยครับผมไป let's go มาพูดถึงจุดกำเนิดของคิโยตะร่างสองกันนะผมหลังจากที่ผมวิเคราะห์แล้วนะครับผมคิโยตะจะแสดงฝีมืออยู่สองตอนนะครับผมนั่นคือตอนที่เจอกับโชคุแล้วก็ตอนที่แข่งกับเรียวนันนั่นเองครับผมอ่ะวิเคราะห์ดูแล้วนะครับผมน่าจะเป็นตอนที่เจอกับเรียวนันนั่นเองครับอยู่ในช่วงแรกที่โดนทีมเรียวนันกดซะแบบ ไม่มีชิ้นดีเลยโดนเลียวนั้นกดคะแนนแบบโอ้โหยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกนะครับผมจนคิโยตะรู้สึกประมาณว่าโอ้โหทำไมมาทำอะไรกับทีมใครนั้นราชาใครนั้นได้ถึงขนาดนี้ครับแล้วก็คิดด้วยตัวเองว่าเนี่ยเราก็เป็นแบบ rookie ที่มีชื่อเสียงมีฝีมือแล้วยังจะเป็นว่าที่ที่รับมือหนึ่งของคณะว่าต่อจากมากิจะยอมไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ใช้นะครับสเต็ปที่ว่องไวครับผมพุ่งหนีฟุกุดะแล้วก็เข้าไป dunk แสกหน้าโอซุมิเลยครับแล้วก็ประกาศไปว่าอย่ามาดูถูกราชาไคนันนะโว้ยนะครับผมประมาณนี้นะครับที่ผมคิดไว้นะครับผมอ่าที่จริงมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมมันย้อมแมว <laughs> ขายเรากันนั่นเองจุดเชื่อมโยงมันมีมันไม่มีจริงๆแล้วที่เป็นร่างสองคิโยตะเนี่ยแต่ผมก็มโนเอาน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับผมประมาณนี้นะผมเอาง่ายๆคือมาย้อมแมวหลอกขายเราและเอาตังเราจบเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู skill พื้นฐานของคิโยตะและก็ตารางการอัพ skill ของคิโยตะกันได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดู skill พื้นฐานของคิโยตะได้เลยครับผมมาดู skill แรกกันครับผมมาดูคลิปวิดีโอกันได้เลยไป อ่าเป็น skill ตอนที่คิโยตะถือบอลครับเป็น skill ที่สามนะครับผมจะเป็นการนะครับผม เลี้ยงตัดหลังหลอกคู่ต่อสู้ลอดขาไปด้านซ้ายแล้วก็แหว่งมาด้านขวานั่นเองครับโอ้โหดู step แล้ว ว่องไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับผมสุดจริงๆกดที่ skill สามเนาะเลี้ยงตัดลอดขาด้านหลังแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็แหว่งไปด้านขวานั่นเองเราไปดู skill ต่อไปเลยครับผม skill ที่สองครับผมมาดูได้เลยครับผม โอ้โห สมแล้วที่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับผมเป็น skill ในสถานะตอนบุกนะครับผม อ่ากด skill สองแล้ว skill shoot จะเปลี่ยนไปครับผมเป็นการเลี้ยงสลับอ่าลอดขาแล้วก็ เคลี้ยงบอลไปโดนแป้นบาสแล้วก็ กลับมาแล้วก็กระโดดรับแล้วก็ชูตกลางอากาศโอ้โหจะหลาย step อะไรปานนั้นแล้วใครจะกะระยะบอกได้บอกคุณเออ ดูอีกสักรอบนะครับผมกด skill สองครับผมเออเห็นไหมครับผมสองครั้งแล้วจะ skill shoot ปกติจะเปลี่ยนเป็น skill shoot ที่มีท่านะครับผมมันจะเคลื่องบอลไปกระเด้งแป้นบาสแล้วก็กลับมาให้คิโยตะกระโดดรับแล้วก็ชูตกลางอากาศนะครับผม สุดจริงนี่แค่ skill สองนะยังไม่ได้ดูตารางการอัพ skill นะครับผมไปดู skill ที่สามเลยครับผม skill พื้นฐานอันที่สามครับผมไป ทำยังไง อ่า เป็นการนะผม กด step shoot เอ๊ะ skill หนึ่งนะครับผมเหมือนเปิดใช้ ulti เลยครับผม กดปุ๊บอ่า step ถอยหลังแล้วก็ fade away โอ้โหมีมี skill fade away เพิ่มมาแล้วนะครับผมคิโยตะเนี่ย อือหือสวยงามมากดูคร่าวๆกันนะผมก็ไม่รู้ว่ากดเพิ่มกับ ulti หรือเปล่าน่าจะเป็นการกดเพิ่มร่วมกับ ulti เพราะมีสัญลักษณ์ ulti ขึ้นมานะครับผม นี่ครับผมมันเป็นการเลี้ยงลอดขาใช่ไหม ตึบตึบตึบถอยหลังแล้วก็โดดชูดเลยครับผมอือหือ อ่ะดูที่จุดตรงใต้ใต้เท้าของคิโยตะเห็นไหมครับผมตอนแรกมันจะเป็นสีส้มนะแล้วมันจะเป็นสีแดงนะครับผมปกติมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ตำแหน่งนะ เอส จี นะเอ้ย เอส เอฟ นะ small forward แต่ตอนที่คิโยตะใช้เนี่ยเป็นสีแดงเห็นไหมครับผมนี่ตอนแรกมันจะเป็นสีส้ม ไหมเป็นสีแดงปุ๊บกดกดใช้ได้เลยสัญลักษณ์ ulti ขึ้นแล้วก็ fade away นะน่าจะเป็นจากตอนนี้ดูสัญลักษณ์สีแดงนะครับผมโอเคเราไปดูอันต่อไปได้เลยครับผม skill ที่สี่ครับผมไปดูคลิปได้เลย อ่ะอันนี้ง่ายๆครับผมกด skill หนึ่งนะครับผมจะเป็นการ ขึ้น layup แบบเอียงตัวนะครับผมนี่ครับผมเอียงตัวสะบัดข้อมือ layup ธรรมดาลงไปแต่เร็วมากนะน่าจะกะระยะในการบล็อกยากเหมือนกันนะโอเคไปดู skill ถัดไปได้เลยครับผม skill ถัดไปครับผมดูครับอ๋อเป็น skill วิ่งนั่นเองครับผมอ่าเป็น skill ในการทำให้วิ่งไวครับผมกด skill สามใช่ไหมทำให้วิ่งไวอือ ปกติร่างแรกจะเป็นการกระโดดเนาะกระโดดเหมือนลิงอ่ะเจ๊ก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 ไปแต่อันนี้เป็นวิ่งไวเพิ่มเข้ามานี่จะทำให้ไวมากขึ้นกว่าเดิมเลยเหมือนสกุรางิเลยครับผมวิ่งไปเอาบอลนะครับผม จัดจริงๆโอเคมาดู skill ulti กันได้เลยครับผมนี่นะครับไปดูได้เลยครับผม ป้า <laughs> เปิด ulti แล้วเกิดแสงสีม่วงแล้วทำให้ เราเลี้ยงได้คล่องเร็วมากด้วยนะครับผมดูครับดูครับดูครับ แล้วใครจะ steal ได้ครับอย่างนี้ครับผมโอ้โหนี่ครับผมเปิดสถานะ ulti ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มันเลี้ยงลอดขาตลอดเวลาครับผมดูครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับผมโอเคดู skill พื้นฐานแบบคร่าวๆแล้วนะครับผมเราไปดูตารางกัน up skill กันให้หนำใจเลยครับว่าคิโยตะจะคุ้มกับสองลูกแก้วกับอีกสี่ร้อยห้าสิบในการใช้บัตร skill ในการฝึกไหมครับไปดูตารางกัน up skill กันเลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดูตารางการ up skill ของคิโยตะร่าง Advance หรือร่างสองกันได้เลยนะครับผมมาดู skill ที่ level D Dog นะครับผมอ่าปกติจะเป็นการอ่าเลี้ยงหลอกครับผมอ่าคลิปพื้นฐานเนี่ยจะเป็นเลี้ยงตัดลอดขาด้านหลังไปทางซ้ายแล้วก็ step มาด้านขวานะครับผมมาดู skill ย่อยกันก่อนเนาะ skill ย่อยนะครับผมจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก skill ย่อยกับอีกสาม skill หลักครับผม skill ย่อยอันนี้น่าจะเป็น เพิ่มอัตราการหลอกล่อแน่นอนครับผมวิบวับวิบวับมีครับบวกสองบวกสามบวกห้าอันนี้นะครับผม การการรบกวนครับผมแน่นอนเลยเนี่ยมีแบบชนชนเนี่ยครับผมบวกห้านะครับผมบวกเจ็ดบวกสิบอันนี้เป็น อ่าหลอกล่ออีกเช่นเคยครับบวกสองบวกสาม บวกห้าอันนี้เป็น layup ครับผมนะช่วยให้การ layup ได้ได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นบวกสองบวกสามบวกห้าครับผม อันนี้ก็คงเป็นหลอกล่อเหมือนเดิมครับบวกสองบวกสามบวกห้าจะคล่องไปไหนพ่อคุณมาดู skill หลักอันแรกกันได้เลยครับผม อ่าหลังจากที่เปิดใช้ ulti แล้วนะครับผมอ่าการหลอกล่อจะเปลี่ยนไปนะครับผม ตอนแรกจะเป็นลอดขาด้านหลังใช่ไหมอันนี้จะ step ค้างไว้หนึ่งจังหวะแล้วก็คว้าบอลแล้วก็เลี้ยงตัดไปอีกรอบหนึ่งครับดูครับนี่ครับปุ๊บนี่ใช้หกบัตรฝึกนะครับผม เยอะเหมือนกันนะหก สี่ ยี่สิบสี่ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เพชรนะครับผมท่านี้จัดเหลือเกินไปดูท่าต่อไปได้เลยครับผม ท่าต่อไปนะครับผมเจ็ดบัตรฝึกครับผมหลังจากเปิดใช้ ulti นะครับผมโอ้โห พระเจ้าจอร์จนะครับผมเลี้ยงตัด step ซ้ายขวาแล้วก็พุ่งไปด้านหน้า layup กับหลังนะครับผมนี่ครับผมฟืดเหมือน hook shoot ประมาณ hook shoot บวก layup ยังไงอย่างนั้นเลยครับผมนี่แล้วค้างกลางอากาศนานมากเออเป็นตัวที่ต้องเปิด ulti แล้วใช้นะดูแล้วนะครับผมดูสภาพ ulti น่าจะเก็บได้เร็วด้วยนะครับผมดูจากท่าสองท่านี้แล้วเป็นท่าที่เกิดจากการใช้ ulti แล้วนะครับผมโอเคไปดูนะครับผม skill สุดท้ายของเลเวลนี้ได้เลยครับผม สิบวัดฝึกเลยทีเดียวครับผมอือหืออันนี้เปิด ulti เช่นกันครับผม เลี้ยงหลอกซ้ายขวาแล้วก็ตวัด layup ขึ้นตรงๆเลยครับผมนี่ครับผมซ้ายขวาแล้วก็หลอกมาตรงกลางแล้วก็ตวัดมืออย่างเร็วครับผมในการ layup ครับผม สุดจริงจริงสิบบัตรฝึกนะครับผม สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผมกว่าจะได้ท่านี้นะครับผมโอเคไปดูนะครับผม skill ในเลเวลถัดไปได้เลยครับผม skill ในเลเวลถัดไป skill ในเลเวลสี่นะครับผม มาดูนะครับผมปกติเป็นการ shoot ใช่ไหมอันนี้นะครับผมมี skill ย่ออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่สิบห้าครับผมโอ้โห อันนี้ shoot เข้าเข้าเป้าแน่นอนบวกสองบวกสามบวกห้า อันนี้กันการรบกวนแน่นอนมีรูปโล่ใช่ไหมบวกสองบวกสี่บวกเจ็ดอันนี้ช่วยในเรื่องของการกระโดดสูงบวก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า อันนี้น่าจะเป็นระยะนะระยะในการใช้นะเพราะมันบวกน้อย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า อันนี้เข้าเข้าห่วงนะฮะบวกสองเมื่อกี้ก็เข้าไปแล้วอันนี้เข้าอีกโอ้โหจะแม่นไปไหนเนี่ยพวกคุณบวกสองบวกสี่บวกเจ็ดนะครับผมอันนี้กันการรบกวนครับผมนี่บวกสองบวกสี่บวกเจ็ดนะครับผมมาดู skill หลักกันได้เลยครับผมไปมาดูเลย นะอันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วยครับผมนี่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 เปิด ulti แล้วนะผมหลอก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 อือหือตรงเส้นสามแต้มนะครับโคตรไกลแล้วผมเป็นการหลอกคู่ต่อสู้นะครับผมหลอกไปหลอกมาแล้วก็เคลี้ยงบาสไปชนแป้นแล้วก็กระโดดชูดเลยครับผมอือหือแป้น บอลก็แม่นเนาะแม่นแม่นนะเคลี้ยงไปโดนแป้นบาสแล้วก็ยังกลับมาที่มือของคิโยตะกระโดดกลางอากาศได้อีกโอ้โหสิบบัตรฝึกสี่พันห้าร้อยเพชรเลยทีเดียวครับผมพระเจ้าจอ โอเคไปดู skill ถัดไปได้เลยครับผม skill ถัดไปนะครับผมเปิด ulti แล้วนะครับผมอือหื เปิด ulti แล้วเลี้ยงโอ้หลอกด้านหลังสลับขาลอดขาด้วยแล้วก็เคลี้ยงบอลไปโดนแป้นกระเด้นมากระเด้นมานะ <laughs> กระดอนมาโอ้โหตกใจตื่นเต้นจนลิ้นพันพูดไม่ชัดเลยครับผมเลี้ยงบอลตัดหลังลอดขาด้วยเคลี้ยงบอลไปโดนแป้นกระเด้งมาแล้วก็จับบอลกลางอากาศนะครับผมแล้วก็ dunk ลงไปแล้วครับผมเป็นการ alley-oop ด้วยตัวเองนะครับผมสิบบาทฝึก สี่พันห้าร้อย เพชรเลยทีเดียวครับผมโอเคไปดู skill ถัดไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาตื่นเต้นมากตอนนี้ครับผมโอ้โห skill ถัดไปเป็น skill ในลีเวลนะครับผมสี่นั่นเองครับผม มี skill ย่อยอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับผมมาดู skill ย่อยนะอันนี้ ศูนย์จุดสอง น่าจะระยะในการกระโดดนะครับผมนี่ อันนี้เป็นเข้าเป้าอีกแล้วโอ้โหพ่อคุณจะทำให้มันแม่นไปไหนเนี่ย อืมเหมือนมาลบล้างของร่างแรกเลยครับผมเพราะว่าร่างแรกเนี่ยจะไม่ค่อยแม่นเรื่องชุดระยะกลางนะอันนี้มาอัดเรื่องอัดเรื่องการชุดระยะกลางเยอะมากอันนี้หลอกล่อเนี่ยนะครับบวกสองบวกสามบวกห้าครับผมอันนี้เป็นเรื่องบอล layup ครับผมบวกสองบวกสามบวกห้าครับผมมาดู skill นะครับผมหลักสามอันอัด skill แรกครับผม ห้าบัตรฝึกครับเปิด ulti แล้วอ่าหมุน อ่า step ไปด้านซ้ายก่อนแล้วก็หมุนมาด้านขวาครับผมนี่ครับผมโอ้โห ห้าบัตรฝึกครับผมอันที่สองต่อเลยครับผม เลี้ยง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 กลับมาอีกทีแล้วก็ layup ครับผมสวยงามจริงๆบัตรฝึก สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับผม เลี้ยงตัดหลังเลี้ยงตัดหลัง step ด้านซ้ายวกก่อนด้านขวาแล้วก็กลับไปด้านซ้ายแล้วก็ขึ้น layup ทันทีเลยครับผมนี่ครับผม ไวจริงๆไปดูอันต่อไปได้เลยครับผมอันสุดท้ายแล้วนะครับผมอันนี้ อ่าเปิด ulti แล้วนะครับผมเลี้ยงเลี้ยง เคลี้ยงไปแล้วก็รับบอล ใช้เพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำแต้มเลยโอ้โหเหมือน street บาสเลยครับผมห้าบัตรฝึกนะครับผมอ่าเลี้ยงลอดขานะครับผมเลี้ยงลอดขาด้านหลังปั๊บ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  step ด้านขวาหมุนมาด้านซ้ายแล้วก็เคลี้ยงบอลให้มันกลับมาที่เดิมเพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> งงเหมือนกัน <laughs> โอเคไปดูนะครับผม skill ในเลเวลถัดไปได้เลยครับผม มาดู skill ในเลเวล A ครับผมมี skill ย่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับผมอันนี้กันการรบกวนแน่นอนบวกสองนะครับผม บวกสี่บวกเจ็ดครับผมอันนี้หลอกล่อครับผมอันนี้น่าจะเพิ่มอัตราในการหลอกล่อมากยิ่งขึ้นนะบวกสองบวกสามบวกห้าอันนี้เรื่อง layup แน่นอนครับบวกสองทำให้ layup ง่ายขึ้นบวกสามบวกห้าอันนี้ก็ layup อีกแล้วพ่อคุณ ร่างหนึ่งเน้น dunk เนาะอันนี้เน้น layup ซะเหลือเกินบวกสอง เออบวกสามบวกห้าครับผมมาดู skill หลักครับผม อันแรกเลยพ่อคุณ ดูช่องอ่ามา อ่านี่ก็ทำให้ระยะ layup กว้างขึ้นจาก skill พื้นฐานเนี่ยมันจะใกล้ๆใต้แป้นใช่ไหมอันนี้อยู่ตรงเส้นจุดโทษครับแล้วก็ไวขึ้นด้วยห้าบัตรฝึกเองนะครับผมโอเคมาดูอันต่อไปได้เลยครับผม อ่ะอันนี้หลอกครับผมหนึ่งจังหวะห้าบัตรฝึกครับผมหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ขึ้น layup reverse นะครับผมไปอีกหนึ่งรอบครับผมมีเกลียบขยิกขยิกขยิกสองรอบนะหนึ่งสองนี่แล้วก็กระโดด reverse reverse เข้าไปครับ layup reverse เข้าไปนะครับสี่ อ่าห้าบัตรฝึกนะครับผมไม่ใช่สี่โอเคไปดู skill ถัดไปได้เลยครับผม อันนี้อะไรเอ่ยอือหืออ่าเป็นการเลี้ยงบุกธรรมดาสิบบัตรฝึกนะครับผมเลี้ยงบุกแล้วก็กด step ไปด้านข้างอีกทีหนึ่งนี่ครับผมแล้วก็ขึ้น layup ครับผมสิบบัตรฝึกเลยทีเดียวไม่ค่อยมี skill dunk เลยนะเอ๊มีหรือเปล่าในร่างนี้ไปดู skill ในรีวิว S ได้เลยครับผมมีอยู่ skill ย่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าครับผม อันนี้เป็นเรื่องของการวิ่งไวครับผม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า อ่าอันนี้เป็นเรื่องของระยะในการ ระยะในการล้วงตัดบอลหรือเปล่าครับผมนี่เวลาเพื่อนมีคู่ต่อสู้สิส่งบอลมานี่ครับผมเป็นเรื่องของการระยะตัดบอลแน่นอนเนี่ย ศูนย์จุดสอง นะครับผม ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ครับผมอันนี้ขโมยบอลแน่นอนผมขอดู skill หลักก่อนนะ อือหือสิบบัตรฝึก วิ่งมาฉกบอลเฉย นี่มันไม่ใช่ตำแหน่ง small forward แล้วนะมันมันไปคล้ายๆแบบฟูจิมะเลยครับผมมีเรื่องเด่นเข้ามาคือการขโมยบอลวิ่งไวเลี้ยงบอลชูตกลางแม่นนะครับผมตัดไอ้พวกเอ่อ dunk ออกพวกบล็อกออกนะสิบบัตรฝึกนะครับผมสิบบัตรร้อยเพชรนะอือหือผมไม่ไม่แน่ใจว่าจะอิงจากตอนเจอเรียวนันแล้วหรือเปล่านะจากที่ผมบอกไปต้นคลิปเนี่ย มันมันไม่มีในอันนี้ไม่มีในมังงะเลยนะ เออไม่ไม่แน่ใจเลยครับผมไปเล่น point guard ก็ได้นะครับผม อ่ามาดูนะครับผม อันนี้แน่นอนบวกเรื่องการตัดบอลระยะการตัดบอล ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ครับผมอ่ามาดู skill หลักอันที่สอง ไงครับผม อืออันนี้คือแบบแวบมาฉกบอลเลยครับผม แวบมาฉกบอลเลยครับผมโอ้โห ฟึบมาอย่างนี้เลยอือห้าบัตรฝึกนะ อันนี้เป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในการตัดบอลสำเร็จแน่นอนบวกสองบวกสามบวกห้า โอเคอ่ะมีละบล็อกแน่นอนนี่นี่ครับผมพูดไม่ทันขาดคำมีจริงๆครับผมกระโดดบล็อกอย่างไกลปกติมันจะเป็นการกระโดดแบบกระโดดเหมือนกบใช่ไหมอันนี้คือวิ่งไวแล้วกดวิ่งไวแล้วกดกระโดดอ่ะมันไวนะ อืมเสียวแทนพวกสามแต้มพวกชูสองแต้มจริงๆอากิตะตัวนี้เข้ามานะกดวิ่งไวแล้วกดไปกระโดดบล็อกเนี่ยสิบบัตรฝึกเลยทีเดียวครับอันนี้เรื่อง ระยะในการบล็อกแน่นอน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ครับผมอันนี้คือเรื่องของการบล็อกครับผมนี่เหมือนกันไหมอันนี้ก็ระยะนะ โอ้โหจะเพิ่มระยะในการบล็อกอะไรปานนั้น เสียวจริงๆแทนพวกสามแต้มจริงๆพระเจ้าชอตไม่มี skill ในการในการ dunk เลยนะเนาะมีแต่พวก alley-oop dunk เนาะเมื่อกี้เห็นนะไม่มีแบบ dunk ด้วยตัวเองเลยนะครับผมโอเคมาดู skill ulti ครับผมว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาครับผม มี skill ย่อยอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าโอ้โห skill ulti มีเยอะมากมี skill หลักอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอันนะครับท่านผู้ชม โอ้อันนี้เป็นเรื่องของการขโมยบอลแน่นอนนี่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 บวกสองบวกห้าบวกแปดเลยทีเดียวหลังจากเปิด ulti นะเพิ่มประสิทธิภาพนะโอ้โหมันไปเหมือนพวกฟูจิมะพวกเอ่อเลียวตาเลยครับผมเหมือนเปิด ulti แล้วทำให้ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นจริงๆครับผมอันนี้หลอกล่อได้มากขึ้นบวกสองบวกสาม บวกห้าไปเล่น point guard เถอะพระคุณมาดู อันนี้เราเพิ่มเรื่องพละกำลังแน่นอนบวกสองบวกสามบวกห้าโอเคเรามาดู skill หลักสี่อันนี้ก่อนนะเป็นยังไง อืม เลี้ยงลอดขาเลยครับผมพระเจ้าจอร์จนี่ครับผมห้าบัตรฝึกเองนะ กดปุ๊บมันเลี้ยงลอดขาคู่ต่อสู้เลยครับผมโอ้โหเท่มากท่านี้เสียหน้าเลยครับคนโดนนี่นะโอเคมาดู skill อันต่อไปได้เลยครับผม อันข้างล่างครับผม โอ้โหปุ๊บกดปุ๊บถอยหลังปั๊บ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 เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> คือจะเบรกแดนโชว์งั้นนะท่านี้นะครับผม น่าจะช่วยในเรื่องของการการใช้ท่าเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมดูแล้วเนี่ยครับผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาบัตรฝึกเองนะ ผมตั้งชื่อให้รายการท่าเบรกแดนนะครับผมตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อไมเคิลแจ็คสันเลยนะครับผม <laughs> โอเคมาดู skill หลักอันต่อไปครับผม โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำว่าไม่มีท่า dunk ด้วยตัวเองอันนี้เลยครับผมโอ้โหเปิด ulti ปุ๊บเลี้ยงลอดขาแล้วไปจับบอลหมุนสามร้อยหกสิบองศาเออแล้วก็ dunk เลยครับผมโอ้เฮอริเคน dunk ทอร์นาโด dunk เลยครับผมโอ้เท่จัดเลยท่านี้ ลอดขาใช่ไหมนี่ลอดขาเสียหน้าไม่พอกู dunk โชว์แม่งอีกเลยนี่ครับหมุนตัว dunk ด้วยสวยงามสิบบัตรฝึกก็ยอมเสียสี่พันห้าร้อยเพชรเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> หลังจากจะ up skill ย่อยมาเจอ skill เนี่ยจะพากัน up skill ulti ก่อนเลยนะครับผมโอเคไปดู skill ถัดไปนะครับผม อันที่ สี่นะครับผมอืมอันนี้เปิด ulti แล้วหลอก layup ครับผม layup เร็วด้วยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้น layup ปั๊บเลยคนกะระยะบล็อกน่าจะยากอยู่ครับดูจากตัวอย่างนะโอเคทีนี้ยังไม่พอไปดูอันต่อไปได้เลยครับผม อันนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเรื่องของอัตราการหลอกล่อแน่นอนอันนี้จะเป็น skill ย่อยใหญ่น่าจะเป็นเรื่อง เพิ่มให้คิโยตะหลอกล่อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้บวกสองบวกการหลอกล่อบวกสามบวกห้าครับผมอันนี้เรื่อง layup แน่นอนบวกสอง layup เข้าเป้าบวกสองบวกสามบวกห้ามาดู skill หลักกันเลยครับผม โอ้โห ดีมเช็คเหมือนของอ่าฮานากาตะหรือของอาคางิเลยครับผมนี่ครับผม สเต็ปเลี้ยงเลี้ยงสเต็ปลอดลอดขาด้านหลังแล้วก็เข้าไปหลอกจะชูตนะครับผมนี่หลอกจะ lay up สิไม่ได้หลอกจะชูตชูมือด้วยนะนี่ฉันจะ lay up แล้วนะแล้วก็หมุนตัวฮุกลงไปครับสวยงามเลยทีเดียวครับห้าบัตรฝึกนะครับผม ว่าไปมามันก็น่าจัดเลยกันนะตัวคิโยตะร่าง Advance เนี่ยโอ้โหจัดจริงๆไปดูท่าต่อไปได้เลยครับผม อันนี้นะครับผม ทำไงเลี้ยงซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โห <laughs> street บาสชัดๆนะครับผม เออเป็นการหลอกบอลตัดหลังคู่ต่อสู้แล้ววิ่งไปเอาอีกรอบครับผมนี่ครับผมเลี้ยงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผมนี่หันหลังแล้วก็ทำบอลตัดข้างตัดข้างเออตัดทำบอลตัดข้างหลังคู่ต่อสู้แล้ววิ่งไปเอาบอลนะครับผมห้าบัตรฝึกเองนะ ตื่นเต้นจนลิ้นพันเลยครับผมผมเนี่ย ต่อไปได้ไม่เสียเวลานะครับผม เปิด ulti แล้วอือหืออันนี้ลิงยิ่งแล้วใหญ่อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ เลี้ยงบอลหลอกคู่ต่อสู้แล้วก็หันหลังทำบอลลอดขาต่อสู้แล้ววิ่งไปเอาเลยครับเจ็ดบัตรฝึกโอ้โหอันนี้มันคล่องยิ่งกว่าเลียวตะคล่องยิ่งกว่าฟูจิมะอีกนะเอาพวก street บาสเข้ามารวมเลยนะอือเลี้ยงตัดไปตัดมาตัดหลังไปมาแล้วก็หันหลังเลี้ยงเอาบอลลอดขาคู่ต่อสู้แล้ววิ่งไปเอาเลยนะครับผมสุดจริงๆดูอีกสอง skill นะครับผม อันนี้แล้วใหญ่โอ้โห สิบบัตรฝึก หลอกเลี้ยงแล้วก็หันหลังทำบอลลอดขาคู่ต่อสู้ไม่แหนม layup กับ layup ด้านหลังอีกโอ้โห นี่มันจะอย่างคู่ต่อสู้ไปไหนเนี่ย นี่น่าจะทำให้ศัตรูล้มได้นะครับผมเนี่ยเลี้ยงตัดหลังแล้วก็หลอกให้คนศัตรูล้มแล้วก็ layup จากด้านหลังครับผมไขว้หลังครับผมพูดผิดไขว้หลัง layup มาพูดให้เข้าใจนะ เลี้ยงตัดหลังตัวเองทำให้ศัตรูล้มแล้วก็เด้งบอลไปแล้วก็จับบอลเนี่ย layup ไขว้หลังนั่นเองสิบบัตรฝึกสุดจัดประหลัดบอกเลยพ่อเอ้ยไปเล่น street บาสหรอพ่อคุณ สุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูท่าสุดท้ายครับผมเกิด ulti แล้วทำไง อือหืออือหือ <laughs> street บาสชัดๆเออเป็นการเลี้ยงตัดหลังหลอกคู่ต่อสู้แล้วก็ทำให้แล้วก็เลี้ยง เอาศอกดันบาสไปชนแป้นไม่ใช่ไม่ใช่ศอกดันสิเป็นการหมุนตัวเอาบาสไปชนแป้นไปชนห่วงครับผมไม่ใช่ชนแป้นเลี้ยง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 แล้วก็เคาะบอลหนึ่งจังหวะนะครับหมุนตัวนะครับผมเขวี้ยงบอลกลับหลังไปโดนห่วงบาสแล้วก็กลับมาที่เดิมเพื่ออะไรเนี่ย แทนที่ทีมจะได้แต้มมันต้องมาเริ่มใหม่อีกเพราะคุณท่านี้เนี่ยห้าบัตรฝึกเองนะผมเลี้ยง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 อ่าดึงสเต็ปหนึ่งจังหวะแล้วก็หมุนตัวขว้างบาสไปโดนห่วงแล้วกลับมาที่เดิมครับผมโอเคนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผม skill แบบคร่าวๆของคิโยตะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปการท้ายคลิปต่อได้แล้วครับผมไป let's go โอเคครับ มาสรุปกันท้ายคลิปนะครับ กับการรีวิวคิโยตะร่าง Advance ร่าง สอง แล้วครับผม หลังจากที่ดูท่าต่างๆแล้วนะครับผม โอ้โห ฟันธงได้เลยไม่ใช่ small forward แน่นอนของอย่างนี้ ออกไปทาง point guard เหมือนมิยาตะ เหมือนอาฟูจิมะด้วยซ้ำครับผม โอ้โห วิ่งเร็ว ฉกบอลเก่ง layup ดี แล้วก็ชู้สองแต้มแม่นด้วยครับผม โอ้โห สุดจริงๆ แล้วคล่องมาก คล่องแบบเกินหน้าเกินตามิยาตะฟูจิมะไปเลยครับผม ถามว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มนะ มันก็แบบโอ้โหหลากหลายท่าหลากหลายนะครับผม แต่บางท่ามันก็ไม่น่าจะมีประโยชน์เนาะไอ้พวกที่หลอกบาสไปกระเด้งโดนห่วงกระเด้งโดนแป้นบาสแล้วกลับมานะครับผม มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะมันอาจจะหลอกล่อนิดๆหน่อยเนาะแต่พูดถึงโดยรวมมันก็น่าใช้น่าเก็บน่าตกตะลึงกับท่าที่มันมีเนาะ มันไวโคตรโคตรเลยครับร่างนี้เนี่ยโอ้โห เอาไว้ป่วนได้ทีเดียวนะครับผม ป่วนแบบ เล่นกึ่ง point guard กึ่ง small forward ตัวบุกนะ dunk ได้บล็อกได้ฉกบอลเก่ง โอ้โห วิ่งไวตั้งหาก โอ้โห สุดจริงๆ ถ้าจะเข้าไทยแล้วมีให้เก็บเนี่ยผมก็เก็บนะ มันอาจจะใช้ประโยชน์ได้แบบจริงๆ แบบเป็นตัวป่วนวงในได้ โอ้โห สุดจริงๆครับตัวนี้กับคิโยตะนะครับผม มาแล้วจัดได้แน่นอน คิโยตะผู้เปลี่ยนแปลงตัวเองจาก ตำแหน่ง small forward ชอบ dunk ชอบ dunk นะครับผม <laughs> เป็นชอบเลี้ยงชอบเลี้ยง มาเป็นพ่อเลี้ยงแล้วจ้าคิโยตะของเรานะครับผมโอเคนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปกับการรีวิวคิโยตะร่าง สอง หรือร่าง Advance นั่นเองครับผม อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ GaoGame ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ